โอเคครับ ในระหว่างที่ก่อเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปวัดขนาดแล้วกันนะว่าอิฐมวลเบานะครับ ที่ใช้ในงานเนี่ยของเรานะครับขนาดเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูความยาวก่อนนะ ความยาวนะครับ ดูปุ๊บนะครับ นี่ ตัวเลขนะครับ หกสิบนะนี่กลับด้านนิดนึงนะครับ อันนี้ก็หกสิบนะพอดีผมถนัดซ้ายนะต้องบอกไว้ก่อนนะครับหกสิบนะ ก็คือสองฟุตนะครับ สองฟุตนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู มาดูส่วนที่เป็นตัว อ่าความกว้างนะครับ ความกว้างเนี่ย นะครับ ถ้าดูตามแบบเนี้ยนะครับ ตามภาพเนี้ยก็คือ นี่ยี่สิบเซนนะ ความกว้างนะครับ ตัวเล็กยี่สิบเซนนะ นะครับ โอเคเดี๋ยวดูความหนา ความหนาเท่าไหร่ ความหนาอยู่ที่แปดเซน นะครับ ถ้าเป็นเซนเนี่ยก็คือยาวหกสิบ นะครับ ความกว้างตรงนี้ หน้ากว้างยี่สิบนะครับ แล้วก็ หนาแปดเซนนะครับ